ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สอง เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าอินเตอร์สอดจะแยกทางกับทางด้านของอาร์เนาโตวิชในช่วงปิดซีซั่นนี้ ผีสนใจไหม โดยอินเตอร์มิลานนะครับผมเตรียมจะแยกทางกับมาโกอาร์เนาโตวิชนะฮะในช่วงจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากทางด้านของสื่ออิตาลีโดยกองหน้าชาวออสเตรียย้ายจากทางด้านของโบโลญญามาร่วมทีมอินเตอร์มิลานเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมาโดยทางด้านของงูใหญ่จ่ายเงินจำนวน สิบ ล้านยูโรพร้อมมอบค่าแรงจำนวน สามจุดห้า ล้านยูโรต่อปีให้กับนักเตะในครั้งนี้แม้ยังคงมีสัญญาไปจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะแต่ทางด้านของกาเซต้าเดโรสปอร์ตได้เปิดเผยนะว่าเนรัสซูรี่เองก็พร้อมจะพิจารณาในการยกเลิกและก็เตรียมจะแยกทางกับทางด้านของอาร์เนาโตวิชในช่วงจบซีซั่นนี้เดิมทีกองหน้าในวัย สามสิบ ปีรายนี้ถูกวางเป็นการสำรองของราตาโร มาร์ติเนสและก็มาคุสตูรามแต่ด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่เล่นงานแนวรุกชาวออสเตรียต่อเนื่องทำให้ทีมดังของเมืองมิลานเนียแสดงความกังวลใจในครั้งนี้นอกจากนั้นมีการรายงานต่อเนื่องเลยได้ว่างูใหญ่อินเตอร์มิลานเองนั้นกำลังที่จะเร่งเดินหน้าในการเซ็นสัญญาเมนดี้เราตาเรมี่นะฮะเข้าทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ส่งผลให้อนาคตอันใกล้นี้อาร์เนาโตวิชเองนั้นอยู่บนความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นในขณะนี้โดยคาดการณ์กันว่าการเจรจาแยกทางจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะฮะและคงจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายในครั้งนี้นั่นเองนะอ่านะผมเป็นว่างานนี้ถ้าลาออกจริงนะฮะหรือว่าย้ายทีมจริงงานนี้มีบันเทิงอย่างแน่นอนแมนยูรอเสียบอยู่แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับวิลค็อกซ์ลาออกจากด้านของเซาท์แฮมป์ตันเปิดทางทำงานกับด้านของผีแดงจะได้ไหม โดยเจสันวิลค็อกซ์นะฮะเตรียมจะลาออกจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันและก็โยกไปนั่งสำตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคให้กับทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะนี้ โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าแมนยูเองนั้นพยายามจะหาทางตกลงนะฮะในการจ่ายเงินชดเชย ให้กับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเพื่อหวังจะวิลค็อกคนนี้ร่วมทีมตามแผนงานโฉมใหม่ของทางด้านของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์กระนั้นนักบุญแดนใต้ปฏิเสธการเจรจาและไม่ขอรับเงินชดเชยทำให้สถานการณ์ของวิลค็อกซ์ในวัย ห้าสิบสอง ปีเจอปัญหาในครั้งนี้นะล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวจากทางด้านของฟาบิชิโอ โรมาโนระบุเลยนะว่าวิลค็อกซ์เนี่ยตัดสินใจส่งเรื่องลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการการกีฬาฟุตบอลเขาเซาท์แฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็เตรียมในการเซ็นสัญญาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคให้กับทางด้านของปีศาจแดง ถือเป็นทางออกที่ทางด้านของวิลค็อกซ์ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด เพราะว่าอดีตหัวหน้าฝ่ายทีมเยาวชนแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการจะย้ายไปทำงานในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้เป็นอย่างมาก และก็ถือเป็นงานอีกหนึ่งรายที่ทางด้านของเซอร์จิม แรดคลิฟพยายามติดต่อเข้าสังกัดเพื่อหวังจะปรับโฉมนะฮะผีแดงให้ก้าวสู่ยุคใหม่ แต่ว่ากรณีของแดนเอชเวิร์ดเองนั้นยังคงติดปัญหาทางด้านของนิวคาสเซิลในครั้งนี้ผลงานในอดีตของวิลค็อกซ์ตลอดช่วง สิบเอ็ด ปีในถิ่น เอ ที อาร์ Stadium ก็คือการค้นพบและก็พัฒนาดาวเตะอย่างทางด้านของฟิลโฟเดน ริโก้บรูอิช ออสการ์ บรอฟ และก็โคพาเมอร์ในครั้งนี้เป็นต้นนั่นเองนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ฟอร์มเจ๊าผึ้งทำด้านของเซอร์จิมตั้งแง่เทนฮากมากยิ่งขึ้นหรือนะว่ายังไงกันแน่โดยทางด้านของเซอร์จิม แรดคลิฟนะฮะเพิ่มความสงสัยในฝีมือของเอริกเทนฮากมากยิ่งขึ้นหลังจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดในครั้งนี้โดยปีศาจแดงบุกเสมอเดอร์บี้หนึ่งต่อหนึ่งในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่งผลให้ตอนนี้ตามหลังอันดับสี่ไกลมากถึง สิบเอ็ด แต้มโดยเหลือเกมลงสนามอีกเพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้นในครั้งนี้ ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวจากด้านของ The Telegraph เปิดเผยนะว่าผลงานล่าสุดยิ่งทำให้ทางแรดคลิฟเองนั้นตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับฝีมือของเทนฮากมากกว่าเดิมหลังจากก่อนหน้านี้ทีมงานปีศาจแดงเองก็ไม่พอใจที่แพ้ฟูแล่มคารังไปอย่างนี้แม้ในรายงานไม่ได้ระบุแต่ว่าแรดคลิฟตัดสินใจแยกทางกับเทนฮากหลังจากฤดูกาลนี้แล้วหรือไม่แต่ผลงานที่ออกมาเพิ่มข้อสงสัยและความกังวลใจในบอร์ดบริหารชุดใหม่ตอนนี้แรดคลิฟเองกังวลเกี่ยวกับรูปแบบการเล่นที่ไม่ชัดเจนและก็มองว่าไม่น่าจะเหมาะหรือว่าเข้ากับการทำทีมในระยะยาวเพราะว่าทิศทางที่ออกมานั้นแทบไม่มีความมั่นคงหรือแนวทางที่เป็นรูปธรรมทั้งในส่วนของการทำเกมและก็การประสานงานกันระหว่างนักเตะที่แทบจะไม่มีความไหลลื่นในครั้งนี้เลยทีเดียวนะณตอนนี้ภารกิจสำคัญของเทนฮากก็คือการพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพให้จงได้โดยสโมสรดังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะพบกับทางด้านของโคเวนทรีในรอบรองชนะเลิศซึ่งถือว่าเป็นแชมป์ที่อาจจะต่อชีวิต อี ที เอช ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดออกไปอีกหนึ่งปีส่วนเกมต่อไปของผีแดงจะออกไปเยือนเชลซีในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันเทนฮากเริ่มแบบมีแง่นะฮะกับทาง อี ที เอช แล้วว่ามันจะอยู่จนรอดถึง ปิดสโมสรในครั้งนี้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงงานนี้บอกได้เลยนะปิดปากเงียบมาหลายปีแม็กไกวร์เปิดเผยโมเมนต์สุดประทับใจในสีเสื้อของแมนยูนะโดยทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะออกมาเล่าช่วงเวลาที่น่าประทับใจตลอดระยะเวลาเกือบ ห้า ปีในฐานะนักเตะของแมนยูโดยทางด้านของเดอะซันของ แมนยูสแตนนะฮะหนึ่งในชุมชนสาวกปีศาจแดงที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์แนวรับของแมนเชสเตอร์ที่เคยฟอร์มตกนะฮะ จนโดนแฟนบอลและก็สื่อโจมตีอย่างหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาส่งผลให้เขาเนี่ยแทบจะไม่อยากจะออกมาพูดหรือสื่อสารต่างๆในที่สาธารณะแม้แต่น้อยนิดโดยแต่พอผลงานนั้นเริ่มกลับมาเข้าสู่เข้ารูปเข้ารอยกันอีกครั้งคำกลด่าและก็คำติเตียนเริ่มเปลี่ยนคำติชมชื่นชมปาการหลังเลือดผู้ดีก็เริ่มออกมาให้สัมภาษณ์ถึงช่วงเวลาดีๆในสีเสื้อแมนยูกันบ้างซึ่งสองโมเมนต์ที่เขาอาจจะได้ไม่ลืมก็คือเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ก่อนจะเข้าช่วงโควิดที่สกอตต์แม็กโทมิเน่ซัดประตูชัยใส่แมนยูแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ กับอีกหนึ่งช่วงที่น่าจดจำก็คือการคว้าแชมป์คาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามาไปกว่านั้นแม็กไกวร์ยังได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะว่าสโมสรแห่งนี้กระหายชัยชนะและถ้ารางวัลพวกเราพ่ายแพ้ด้วยการโดนจุดโทษในเกมยูโรปาลีกสมัยที่ทางด้านของโอเล่กุนนาร์ โซลชายังเป็นกุนซือซึ่งถือนะว่าเป็นสิ่งที่ทำใจได้ยากแต่การมีถ้วยแชมป์ติดไม้ติดมือในฤดูกาลแรกของเอริกเทนฮากเป็นอะไรที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากคือทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างยอดเยี่ยมและคู่ควรกับความสำเร็จในครั้งนั้นเพิ่มเติมกันอีกด้วยในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสื่อปูดเลยนะแมนยูวางแผนในการล่าล่าสามเซนเตอร์คั่วแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงปีหน้า โดยมีการเปิดเผยนะว่าชื่อของสามผู้เล่นกองหลังที่ตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ได้ทุนกลุ่มใหม่เข้ามาดูแลด้านฟุตบอลโดยตรงในครั้งนี้นะโดยมีการเปิดเผยชื่อของสามผู้เล่นกองหลังที่ตกเป็นเป้าหมายของแมนยูช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ได้กลุ่มทุนใหม่อย่างทางด้านของ อี นีออส เข้ามาดูแลด้านฟุตบอลโดยตรงโดยทางด้านของเซอร์จิมไรคลิฟผู้นำของกลุ่มทุนดังกล่าวมีแผนต้องการจะสร้างทีมปีศาจแดงให้กลายเป็นทีมที่การลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้จงได้ภายในสามปีหลังจากที่เขาเข้าเทคโอเวอร์หุ้นสโมสรจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่นานมานี้โดยมีการเปิดเผยนะว่าหนึ่งในโปรเจกต์แรกของพวกเขาก็คือการดึงสามเซนเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่เข้าสู่ทีมโดยมีชื่อของดาโจ อูปาเมกาโนจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกชองแครโตดิโบจากด้านของทางนิชซึ่งเป็นทีมที่อีนีออสเข้าถือหุ้นด้วยเช่นเดียวกันและสุดท้ายคืออันโตนิโอซิวาเซนเตอร์ฝีเท้าดีของเบนฟิก้าซึ่งเจ้าตัวนั้นกำลังได้รับการจับตามองจากทางทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปในเวลานี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้เซอร์จิมเดินเครื่องแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ